อ้าวว่าไงพี่ โห วันนี้เอาอะไรมากินอ่ะ
สปาเกตตี้เนื้อ tenderloin topping ด้วยคาเวียร์กินด้วยกันเปล่า
ไม่เป็นไรอะพี่ เดี๋ยวผมไปกินเตี๋ยวไก่ปากซอยดีกว่า
ตามสบายน้องเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า ว่าไงพี่
ไอตัวนี้ป่ะที่เคยแนะนำพี่อ่ะมันมีตัวใหม่ออกมาแล้วเหรอ
อ๋อ ที่ผมแนะนำไปอ่ะ มันเป็นอีกตัว แต่รุ่นเนี้ยมันเหมาะกับรถผมมากกว่า ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเนี่ย ENEOS Turbo Diesel CK-4 15W40
แล้วมันเหมาะกับรถเองยังไงวะ
เอ้า ก็รถผมยังใหม่อยู่ เลยเลือกน้ำมันเครื่องตัวนี้มาใช้ เนี่ย มันเหมาะสำหรับรถรุ่นใหม่ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่มีระบบควบคุมมลพิษซับซ้อนแบบรถผมเลย แถมตัวเนี้ยมันให้การปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องปกติธรรมดาทั่วไป และมันก็ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยพี่
CK4 คืออะไรพี่ไม่เข้าใจ
ก็ CK4 อ่ะมันคือคุณสมบัติเด่นในการควบคุมการเกิดออกซิเดชันควบคุมการเกิดฟองและป้องกันการสึกหรอได้ดีกว่าน้ำมันมาตรฐาน ช่วยยืดอายุการใช้งานระบบควบคุมมลพิษ ในรถรุ่นใหม่ๆอย่างผมเนี่ยพี่ มีความเสถียรต่ออุณหภูมิสูงทำให้เหมาะกับการใช้งานหนักในสภาพเครื่องยนต์ที่มีกำลังสูง
อ๋อแล้ว
โอ้พี่ไม่ต้องถามแล้ว เดี๋ยวไปถามแอดมิน ENEOS ดีกว่า ผมหิวข้าว ไปกินเตี๋ยวแล้วเนี่ย
ว่าจะถามแล้วมันต่างกับ ENEOS Diesel Plus ยังไงอะ
โอ้พี่เดี๋ยวผมมาตอบคลิปหน้าดีกว่า หิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวข้อไก่หมด